ฝึกอ่าน
ฝึกอ่าน
อักษรกลาง
อักษรกลาง
9 ตัว
9 ตัว
ประสมสระอา
ผสมสระอา
คำว่ากา
คำว่ากา
สะกดว่า
สะกดว่า
กออากา
กออากา
คำว่าจา
ฉันขออยากก็อยากรัชนะ
คำว่าจา
คำว่าจา
สะกดว่า
สะกดว่า
จออาจา
จออาจา
คำว่าดา
คำว่าดา
สะกดว่า
สะกดว่า
ดออาดา
ดออาดา
คำว่าตา
คำว่าตา
สะกดว่า
สะกดว่า
ตออาตา
ตออาตา
คำว่าดา
คำว่าดา
สะกดว่า
สะกดว่า
ดออาดา
ดออาดา
คำว่าตา
คำว่าตา
สะกดว่า
สะกดว่า
ตออาตา
ตออาตา
คำว่าบา
คำว่าบา
สะกดว่า
สะกดว่า
บออาบา
บออาบา
คำว่าปา
คำว่าปา
สะกดว่า
สะกดว่า
ปออาปา
ปออาปา
คำว่าอา
คำว่าอา
สะกดว่า
สะกดว่า
ออาอา
ออาอา